He even put the necklace his wife
วันที่สี่
on the dummy's neck. After Anna
เมษายน
when she saw the necklace on the dummy's neck, she didn't suspect anything.
สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ
When Anna drove away, Jack also immediately escaped from the
วันนี้ลุง เอา เศษหนึ่งสี่แรงม้า
was so powerful. Still.
Single Piston นะครับ Double Action Steam Engine เนี่ยเอามาทำความสะอาด แล้วก็เอามาทดลองเดินระบบนะครับ เพื่อที่จะประกอบชุด Mini Steam Power Plant ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องจักรไอน้ำแบบนี้นะครับ แบบ reciprocal cylinder นะครับ single cylinder double action แล้วก็พวก steam turbine แต่วันนี้นำเสนอเครื่องจักรไอน้ำตัวนี้ก่อน เพราะตัวนี้ทำเสร็จนานแล้วล่ะ แล้วก็เก็บเอาไว้ในสต็อก รอคนมาซื้อ และปัจจุบันนี้ก็มีคนมาซื้อแล้วนะครับ ลุงก็เลยเอามาทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวจะประดับตกแต่งให้มันดูวิสมาหลามากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจะเอาเข้าไปประกอบกับชุด Mini Steam Power Plant คู่กับ turbine นะครับ ก็เป็นชุดที่ใช้ไอน้ำแรงดันต่ำผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยการใช้ Steam Engine ตามที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับการใช้พวก turbine นะครับ turbine engine นะครับ ว่าอย่างไหนจะให้ performance หรือประสิทธิภาพอย่างไรบ้างทำนองนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวก็จะลองสาธิตการเดินระบบให้ดูสักนิดหนึ่งพอเป็นสังเขปนะครับตัวนี้ก็จะเดินขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ ดี ซี มอเตอร์ก่อนนะครับ เพราะว่าตัว boiler generator ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็จะเอาไอน้ำจาก boiler เนี่ยเข้ามาขับเคลื่อน engine ตัวนี้แทนการใช้ ดี ซี มอเตอร์ แล้วก็ให้มันปั่นกระแสไฟฟ้าที่ ดี ซี มอเตอร์นะครับ สวัสดีครับ